สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ ขับรถมาเห็นรถใครมาอยู่ตรงนี้แวบๆนี่ นี่รถไทยนอนี่รถสีชมพูเนี่ยดีแม็ก คุ้นๆนะคันนี้เนี่ย โอ้สิบสองล้อ สิบสองล้อแต่เห็นแต่คานครับโอ้โหประหยัดยาง สิบสองล้อเขาครับ โอ้ โอ้ มาเยี่ยมเยียนเสี่ยแซมครับ ประทัดบุ ฝั่งโน้นใครโน้นฝั่งโน้นอ่ะเสื้อเขียวนะ เดี๋ยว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 ดูสิบสองล้อกัน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สิบสองล้อแขวนครับนี่ โอ้ แบบไหนนี่ นี่ครับสิบสองล้อแขวนโซ่ครับ โอ้ช่างแซมเธอรู้ไอ้ช่างแซม โอ้ เครียอะไรนี่ ปีกนกวะนี่ สิงไฮเทค
นี่มาเรียนสองแสนเนาะ
ไหนรถนี้นะสองแสน อี โถเหรอ
ซื้อหัวภาษีมาทำต่อดับ
นี่เสตินมาดูฮิตาชินี่บ่ เซแซมเขาจะปล่อยนี่
อร่อย ลองขับแล้ว ขับไปเป็น control หน้าหลัง
โอ้
ขับดีอยู่ นิ่มดีเนาะ ไม่มีควันเลยเนาะ
สไตล์ของฮิตาชิเนาะเสียงมันจะ เสียงปั๊มมันไม่เหมือนคนอื่นนะดูอะ นี่ครับมาดูรถต้องมานั่งดูอย่างนี้เลยนะนี่โอ้โหนี่
นั่งดูอย่างนี้เลย
ต้องนั่งดูทั้งวันเลยครับนี่
ใช่
โอ้
ซื้อแมคโครเราต้องนั่งดูรถทำงาน
นี่ใช่ใช่ห่อข้าวห่อปลามากินเลย
นั่นแหละ
โอ้ นี่ครับดูรถมือสองต้องดูหน้างานอย่างนี้เลย
ไม่เว้ยว่ะ
น่าจะ กระบอกตัวยกว่านี่ ไอ้กระบอกตัวยกวินลุงกรกกรัก เดี๋ยวลือสละบ้าเลย
โดได้อยู่เนาะ
อู้รอไอ้แสดงเลยเต้ <laughs> เออ แรงครับแรง นี่ โอ้โอ้สับสองแล้วมั้งนี่สามแล้วมั้งนี่ โอ้ โอ้ โอ้ไปเหมือนไม่ได้ขนอะไรเลยครับนี่ เออ
จ้างคนขับเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
เท่าไหร่เนี่ย จ้างไปเที่ยวหรือเปล่าทำไมเหยียบดีจังเลย
จากรายวันยืมเพื่อนงานเที่ยว
โอ
แก้เคยวิ่งวันหนึ่งได้สี่สิบห้าเที่ยวอ่ะ
ตายเลย
โอ้
วิ่งวันหนึ่งแกวิ่งได้สี่สิบห้าเที่ยว
จ้างแกหรือใช้แกเนี่ย
ฮะไม่ได้ใช้หรอกแก แก พอตาเนาะ แกอยากทำงานนะแกอยู่นิ่งไม่ได้นะ
นี่เมื่อไรจะใส่ล้อไอ้สิบสองล้อขนาดนั้น
อ๋อยังไม่ได้ใส่
โอ้
มันย้ายลงมาได้เนาะถ้าใส่สองล้อย้ายลงมายากเลยนี่ย้ายลงมานี่แหละย้ายลงถึง้
โอ
ถึงโบเลย
แล้วทำไมต้องคล้องโซ่ไว้นั่นน่ะ
อ่ะลงไว้งั้นแหละไม่ให้มันย่นเนาะ
โอ้ น้องใครนู่นใครนู่น โอ้เราเนี่ย โอ้สล็อตเด้งนู่
เออวันสล็อตหรือเปล่า
เอามาดูเจ้าฮีโน่บ้างครับ โอ้ โอ้สี่สูบแต่นึกนึกว่าหกสูบแล้วเสียงนี่ เท่ครับเท่ครับรุ่นนี้ ฮีโน่ซุปเปอร์เซีย อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ